สบายดีพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางเนาะ <c oughs> น้องเคยกับน้องสาวสิพาไปชมสิพาไปกราบพระธาตุโพนตามเส้นทางกับสิบประมาณนี้นะพี่น้องคือว่าวันรีกะเดทไาย,ย้อนรัตตตอนเอาเนาะพี่น้องเพื่อให้ระยะทางหรือเวลามันสั้นลงนี่ก็คือการเดินทางสิเก่าเข้า,ขาไปพระธาตุโพนหลังจากนั้นก็ได้มาหอแต่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นพระธาดโพนเพิ่นก็ได้ <c oughs> พัฒนาสางขึ้นตบแต่งขึ้นถือว่าสวยสดงดงามร้นับพี่น้องวัดนรีค่ะใดนี้ <c oughs> จากบ้านประมาณอยู่ปีเคืงนัพี่น้องลังจากครับมาแล้วจะถือว่าการพัฒนาหรือว่าการส,งสางซาทางพธาดโพนหรือว่าตามเส้นทางที่เดินมากักแปะคูแปะตาแล้วก็มีอันใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสวยสดงดงามเนาะอันนี้ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุของพวกเฮ้าเนาะชาวลาว่าแวงสวรรณเขตนะครไกรซ้อนอันนี้ก็เป็นขึ้นอยู่กับเมืองไซผู้ทองเนาะพี่นนองถ้าว่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติต่างประเทศประเทศไทยหรือว่ามาติต่างประเทศจากประเทไป,ทปชมก็ผ่าดโทนนี่็ถือว่าโบธรรมดานาะพี่นนอะของชาวลาว่าหรือว่าศาส,สนาพุทธก็มหัาได้ ากันขาลบนบหนอประกอบเป็นที่ซักซิดเนาะพี่น้องของชาวลาววบาเฉพาะก็คือชาวแขวงสุวรรณเชษฐนี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ว่าซักซิบแต่กับพี่น้องเฮ้าได้มามากหนาหลายตาทุกๆุกแขวงทุกทุกเมืองเลยกทัวประเทศลาวประเทศไทยเนาะก็ได้เข้ามาหลายพี่น้องก็ย้อนได้เห็นความซักซิดและก็เห็น ผลสําเร็จของสาวพี่น้องถูกทองทินและก็พี่น้องสาวศาสนาปุตตองบวกเหาก็ได้พากันมาคารพนนกนอแล้กก็สักกะบูชากาบไหวและก็บะ้าบนต่างๆเพื่อให้เหตุให้เจ้าของได้สมควม,มมงคลปารถนาเนาะพี่น้องทุกคนที่ได้เข้ามาสักกะบุชาหรือว่ากาบไหวแล้วในการเฮาไป ในภายหนากระทือว่าสิ่งที่เห้าขาดวังไว้สิ่งที่เห้าได้บ้าได้บ,ดบนไวมันประเกิดปรากฏผลสําเร็จออกมาหายนะ้อพี่น้องทุกๆูกคนที่ได้เขามาอยู่ในพระาธาฏโพนนี่กระือว่าได้หาพ้นสาเ็จกลายแต่กาเหตุให้เศร้าพี่น้องเศร้าศาสนาพุทธบอกว่าประเทศเราประเทศไทยก็ถือว่าได้ลังไร้กันเขามาสัากกะลบุษาหรือว่าเข้าลกในสถานทีพระาธาฏโพน ขันตอนนการเขามาเนาะก่อนเ้าจะเขาไปประทาดโพนเ้าได้เฮ็ดได้แนกะกับมีมีให้พี่น้องในเบืเ่องด้สมแนละพี่น้องหลังจากเขาเขามาหอในบริเวณพระาธาตุแล้วเ้าก็ได้ไปบุษาเอาเครื่องค้นหาหรือว่าขมะกองอยาทีว่ามีเถาแกเพิ่นได้เถาแก่ในโฮมหรือว่าไม่ออกไม่ตนญาติโยมทั้งหลาย